สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ตอนนี้พี่ลงตัดไม้ไผ่มาให้แล้วก็มา เฮ็ดอันนี้ให้พร้อมเพราะว่าเพิ่นยัน ดินมันไหลลงก็เลยมาอัน ตอกหลักตอกหลักบ่พี่ลงบางเนี่ย
ครับ
ตอกหลักแล้วก็อัน
ดันดินปกข้างตุ้มมันจังหน่อย
ดัน แมนดันดินเอาโปะข้าง ข้างเงาไม้ไหมหากไม้เพิ่น เพิ่นจังสิบ่แห้ง ลงก็เอากระสอบ แล้วก็ตอกหลักกระสอบไว้ดินไหลลงตั้งแต่ แล้วก็ ส่วนพี่ตั้มก็เป็นแม่โคแม่โคหน่อย
อันนี้ขุด
อันเนี้ย <laughs> นี่ อันนี้ต้นผักผักกุมต้นผักกุมเด้อ นี่ที่พี่ลงเพิ่นเอามาให้เมื่อวานนั่นแหละ ต้นง่ายขนาด
ต้นใหญ่ขนาด
มีคอมเมนต์ว่ามีหนึ่งเดียวในโลกที่เอาใส่รถอยู่มากนะ <laughs>
ที่เรียกว่าพิมพ์
มีความสามารถ นี่ตอนนี้พี่ลงก็เอา เอาดินใส่ข่างหากให้เพราะว่าเดี๋ยว หากเพิ่นสิแห้ง มื้อนี้ก็น่าสิตกโชคดีของเฮาอีกแล้วมันบ่ต้องรดน้ำ เพราะว่าฟ้าก็พุ่นนะ ครึ้มอยู่ คาดว่าตกอยู่ดอกมื้อนี้ นี่ แล้วก็นี่ เอาของมาฝากความแหนงไม้ไผ่ ปัญหาง่ามเฮาอยากใส่ไปปลูกต้นไม้ไม้น้อยๆแต่เอาไปค้ำ นี่เพิ่นพี่ลงเพิ่นตัดมาให้ ตัดมาฝากนำ นี่ นี่แหละปั๊บ นี่ ปึ๊บ นี่ ส่วนต้นที่อยู่ตรงกลางที่เราปลูกวันนั้นก็ นี่ย้ายมามุมนี้แล้วเด้อย้ายมาตรงข้างเป็ดเนี่ย เพราะว่าอย่างเพราะว่าเพิ่นเป็นต้นผักกระโดน ผักกระโดนบกนี่ ผักกระโดนแล้วก็ ต้นเพิ่นสีค่อนข้างใหญ่เฮาก็เลยเอามาปลูกไว้พี่ เพราะว่าคันปลูกไว้หัน ปลูกไว้มันหันบัดหาย่ามรถแล่นเข้ามาเพิ่นจีบ บ่มีจังหวะถอยบ่มีหยังนี่เฮาก็เลยย้ายออกมาทางพี่ ให้พี่ตั้มเล่าละ ว่าเราเป็น แผนกปลูกต้นไม้ เพิ่นปลูกงามเพิ่นปลูกรอดแม่เพิ่นรู้จักฟอร์มมัน มาพี่ตั้มกับพี่ลง นี่ ตอนนี้ก็กำลังตัด กินอีกบ่โดน อีกประมาณสองเดือน ประมาณสองเดือนนับจากนี้ไปก็จะเป็น ต้นไม้เฮาก็สิเริ่มเต็มฟอร์มบ่พี่ลง มันก็สิเริ่มมีใบมีหยังแบบออกให้เห็นแบบหนาขึ้น
ได้ยักมือแล้วว่าต้นนี้
ต้นนี้ได้ประมาณ บ่หลายมื้อเด้
แต่ว่าแต่ว่า หลายยอดแล้วด้วยเนาะ
แม่นแม่นออก
เดียว
ลงบึดเดียวหนึ่งไหมบ่ท่านฮอดอาทิตย์ไป
ออกหลายขึ้นเติบแล้วยอดใหม่
ยอดใหม่ก็กำลัง
กำลังใบบานออกแล้วต้น
แม่นยอดใหม่ก็กำลังแทงออกนะ นี่ ประมาณสองเดือนข้างหน้าต้นไม้สิเต็ม ฟอร์มแล้วก็สีเขียว เดี๋ยวมาตะไกลๆก็สิเป็นมุมเป็นเงาลมลื่น นี่ถ้าต้นไม้ต้นนี้งามได้พี่ลงแป้งดีๆงามได้เนี่ย
ครับ
เพราะว่ามักสไตล์สไตล์เพิ่นเยอะ
ก็กันมันเฮ็ดตุ้มกว้างได้ก็นี่นี่ โซ่หาดได้เลยเด่น
แม่น
หางมันสิลอยเป็นคู่เลย
โอ้ยเนาะ
งามถ้าผมตัดวางนี่เป็นแขนตัวเนาะ
อืม
ที่มันเป็นคู่เงา
เดี๋ยวเพิ่นสิฟูอยู่ดอกที่
ใช่ไม่
อืมเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมา
ไม่ใหญ่ไม่ป้านะหากมัน
ต้นไม้ฟอร์มเนี่ยงามอยู่ตัดแต่งกิ่งออกดีๆ ต้นใหญ่ที่สุดในร้านเนี่ยเนี่ย ที่ไปลงเอามาฝากนะ
นี่คือจุดในร้านเลย
อืมต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ นี่ต้น ผักกุม ผักกุมผักกุม สมัยนี้เด็กน้อยวัยรุ่นคือสิบ่ฮู้จักดอกเนาะ ผักกุมคือหยังไหมพี่ลง
เออง่าย บ่หูจักซ้ำทั้งคนก็ได้
แม่นต้อง คนที่มีประสบการณ์ พันชั่วโมงบินสูงมากจังสิรู้ เพื่อนนะหัวเราะเสื้อ <laughs> โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ <coughs> ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นากับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ โอเค
อันนั้นมาใส่เตะ
คลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย